หัวข้อที่จะคุยกับเพื่อนๆวันนี้นั้น เป็นเรื่องราว ของสถานการณ์ทางการเมือง ที่จะต้องเกิดขึ้น นี่มองล่วงหน้าไปหน่อยนะครับ หลังวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ในเดือนนี้ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแต่จะมีกิจกรรมหรือการงานที่มีลักษณะเป็นงานประจำ ที่จะต้องทำในแต่ละองค์กร เพียงแต่ว่างานสำคัญสำคัญจะเกิดขึ้นนั้นเนี่ย อันมีผลต่อ สถานการณ์ทางการเมือง เกิดขึ้นหลัง วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนั้นก็คือ เรื่องของการยุบพรรคก้าวไกล การยุบพรรคก้าวไกลนี้ ผมคิดว่าวันนี้ ทุกฝ่ายเห็นตรงกันหมด และประเมินสถานการณ์ตรงกันหมด ว่าถูกยุบแน่ แต่ถ้าใครจะบอกว่าสุดท้ายไม่ถูกยุบ และเกิดไม่ถูกยุบจริงๆก็เป็นเรื่องดีครับ แต่ผมว่ามันจะยากมาก เราจึงประเมินสถานการณ์กัน เพราะว่ามันมีผลประโยชน์อื่นรองรับ นั่นก็คือ เมื่อถูกยุบแล้ว ตัวพรรคก้าวไกลนั้น จะมีส่วนหนึ่งที่แตกออกมา เพราะว่ามันไม่ใช่ไม้เดียวนะครับ สองไม้ใหญ่ๆ ดังนั้นเมื่อมี งูเห่าไหลออกหรือเกิดงูเห่าขึ้นเนี่ย สัดส่วนของพรรคก้าวไกล จะทำให้สัดส่วนของโครงสร้างสภาเนี่ย เกิดสัดส่วนใหม่ แน่นอนครับเขาวางแผนกันแล้ว ว่าจะมีการดูด งูเห่ากัน เมื่อเป็นอย่างนั้น ถ้าเรามาดู เหตุผลจาก การ เอ่อ ให้รับรองสว สวสองร้อยได้รับการรับรองแล้วแต่ในรายละเอียดผมยังไม่คุย นั่นก็คือสวเก่าหมดอำนาจไป สวใหม่เข้ามา ส่วนจะมีความชอบธรรมแค่ไหนอย่างไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ย โครงสร้างของรัฐสภาในสัดส่วน ที่จะเกิดขึ้น หลังจากการยุบพรรค นี่ประเมินว่ามีการยุบพรรคนะ สัดส่วนของสมาชิกสภานี่ จะเหมือนกับ รัฐสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ไอ้ยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี นั่นก็คือ เผด็จการคุมเสียงสวหรือเรียกว่าสภาบนเนี่ย จะคุมเป็นด้านหลัก นี่ในโครงสร้างเดิม จากสองร้อยสวสองร้อยห้าสิบคนแต่งตั้งไอ้ยุทธคุมหมด แต่มาวันนี้เลือกตั้งแต่ในทางปฏิบัติเขาได้ประสานงานกัน สายเผด็จการ ด้านลึกนี่เขาประสานงานกันหมด ทำให้ภูมิใจไทยได้ครองเสียงข้างมาก อย่างสง่างามโดยส โดยกกต.ก็ไม่ ไม่กล้าหือหาครับ ดังนั้นวันนี้ ที่สวชุดเก่า พยายามจะจัดการกกต.ก็เลยถูกกกต.ประหารเรียบร้อยสวใหม่ก็เข้ามาแล้วสวใหม่นี่แหละ ด้านหลัก กำลังหลักของสวใหม่ เป็นกำลังหลักของภูมิใจไทยที่ประสานกับทหาร และวัง อย่างแนบแน่น ดังนั้นตัว วุฒิสภาในชุดปัจจุบันนี้ กับชุดอายุเมื่อปีหกสองนั้น จึงมีเนื้อหาเหมือนกัน ที่ผมบอกว่า อาจจะมีกลิ่นต่างกันเท่านั้นเองแต่ว่าเนื้อแท้เนี่ยเหมือนกัน คือเป็นสายของกลุ่มอำนาจทหาร ในส่วนของสภาผู้แทนเมื่อมีการยุบพรรค ของก้าวไกลขึ้นก็จะเกิดสัดส่วนใหม่ ฝ่ายเผด็จการก็พยายามจะเข้ามา ควบคุม ดูดเสียงให้เพิ่มจำนวนว่างั้นเถอะเพิ่มจำนวน ส่วนจะจัดการให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น วันนี้อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัด แต่ขณะนี้ จากภาพที่ผมให้ท่านดูนี้ จากสายข่าว ไอ้แดง หรืออภิรัชต์คงสมพงษ์นั้นกำลังเคลื่อนไหว ให้ไอ้ยุทธข้ามห้วยกลับมาเป็นนายกใหม่ ฐานที่มั่นที่ทำการประชุมปรึกษาหารือกันเป็นประจำอยู่ที่ สนามเป้า นะครับกองพลฐานม้าฐานม้าที่สองที่สนามเป้า นั่นแหละ ตามสายข่าวรายงานมา ว่าอยู่ที่นั่น เจ้าแดงนี้ มีการอ้างว่าเจ็บป่วยเลยจะขอลาออกจาก รองราชเลขาก็ยังไม่ได้รับอนุญาต ส่วน ใครจะบอกว่าไอ้แดงมาทำไม่ได้ไม่จริงครับ เจ้าแดงมันยังเคลื่อนไหวตลอดเวลาส่วนว่าจะจะออกมาดำรงตำแหน่งอะไรนั้น อันนี้ต้องได้รับอนุญาตจากวัง วันนี้ตามข่าว เจ้าแดงนี้ออกมาเคลื่อนไหวส่งสัญญาณ เตรียมการหลัง ยี่สิบแปด กรกฎาคม ที่จะมีการยุบพรรค ก้าวไกล ส่วนจะยุบ สิงหาหรือกันยาอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อมีการยุบพรรคเนี่ย จะเกิด สัดส่วนใหม่ ที่เขาตะเตรียมกันไว้ที่ฝันกันไว้ว่างั้นดีกว่า ที่ผมถึงจะใช้ว่าคำว่ากระสันไง คือเผด็จการมันกระสันที่จะจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราก็จะต้องจับตาดูว่า วังมีท่าทียังไง แต่ขณะนี้ พวกขวาจัดนี่ ฝันกันแล้ว ดังนั้นไอ้ความฝันตรงนี้ครับมันถึงได้เกิดคลื่นลมที่ต่อเนื่องกันมาตลอด แล้ววันนี้เริ่มมากขึ้น ด้วย วาทกรรมว่า ทำไม เอ่อเอ่อ ทำไม เศรษฐา บริหารบ้านเมือง สู้ เอ่อไอ้เจ้า ไอ้ยุทธไม่ได้ จริงๆมันไม่ใช่เลยครับนี่คือการปั้น ปั้นแต่งขึ้นมา ดังนั้นวันนี้ข่าวคราวเรื่อง ของ พี่เหลิมเฉลิมอยู่บำรุงและลูกชายคือคุณวันเนี่ย ไปเชียร์บิ๊กแจ๊สแล้วก็ทำให้เกิดข้อขัดแย้งในพรรค มันก็เป็นเพียงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่ด้านหลัก ที่จะทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ด้านหลักที่เห็นการเปลี่ยนแปลงคือ การยุบพรรค แล้วจะเกิดสัดส่วนใหม่ ส่วนเรื่องการรับรองสวนั้นเห็นชัดแล้ว วันนี้เผด็จการคุมสวแล้ว แต่เพียงแต่มีสัดส่วนใหม่ เป็นเสียงข้างน้อยในสว ที่กำลังรวมตัวกัน เพื่อจะผลักดัน การแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่จะทำได้แค่ไหนนี่อีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นผมยังบอกว่าวันนี้ ว่ากันจริงๆแล้วโดยสัดส่วนเนี่ย สภาที่จะเกิดขึ้นใหม่นี่มองไปล่วงหน้านะครับ มองไปล่วงหน้าหลังการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย จะ โครงสร้างทั้ง รัฐสภาเนี่ยจะคล้ายกับปีหกสอง และวันนี้การกล่าว อ้างสถานการณ์ต่างๆก็เริ่มขึ้น อย่างที่ผมให้ท่านดูเนี่ย เรื่องสวรับรองเนี่ยเป็นเป็นประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่ง นะครับที่ผมบอกท่านไปแล้วนะครับ ดังนั้นบทบาท ของ กกต.เนี่ย ถ้าดูผิวเผินก็ว่าเขาก็ทำถูกแล้วล่ะ นะครับ แต่ว่าถ้าดูในเนื้อจริงๆเนี่ย สิ่งที่เขาทำนั้น ก็คือทำให้เกิดความชอบธรรม ของสวชุดใหม่ ที่มาจากการเลือกตั้งตามตามรัฐธรรมนูญที่ว่าเลือกไขว้เลือก อะไรต่อมีอะไรกันเนี่ยที่เรา โจทย์ฉินนินทากันเนี่ยนะครับ ภาวะการเช่นนี้ มันเกิดผล จาก การไม่มั่นคงของสถานการณ์ทางการเมืองนี่ทำให้เศรษฐกิจ มันตกต่ำ ความตกต่ำนี้ก็เลยกลายเป็น ตัวจุดชนวนว่า คุณเศรษฐาไม่มีฝีมือสู้ไอ้ยุทธไม่ได้ วาทกรรมเหล่านี้จึงเกิดขึ้น นะครับ มีการสร้างกระแสขึ้นมาหลายทางทีเดียว อย่างที่ผมให้ท่านดูนี้ นี่เพื่อไทยจะเป็นเผื่อไทย บริหารยังไงประชาชนเรียกร้องให้ลุงตู่กลับมา พรรค ไทยสร้างไทยของคุณหญิง สุดารัตน์ก็โหม สมทบไปกับเขาด้วย ไทยสร้างไทยซัดรัฐบาลเศรษฐาบริหารประเทศอย่างไรให้ประชาชนเรียกหาลุงตู่จริงๆเปล่าหรอกมึงสร้างกระแสกันให้เรียกหาเขาก็รู้ทั้งนั้นว่าไอ้ตู่นี่แหละสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเมือง นะครับ และนี่เป็นกระแสที่ ประสานกับอารมณ์จริงของไอ้ยุทธ จำได้นะครับผมให้ท่านย้อนหลังกลับไปสักนิดหนึ่ง ตอนที่ก่อนจะมีการ เลือกตั้ง ปีหกหก ปรากฏว่าตอนนั้นก็มีข่าวว่า เศรษฐา จะเป็นนายกมา นี่ข่าวเมื่อปี สองหกหกนะฮะเมื่อยี่สิบกุมภาพันธ์ต้นปี ไอ้ยุทธนี่แหมเกลี้ยวกราดเชียว ทำนองว่า เก่งมาจากไหนอ่ะ แล้ววันนี้เก่งมาจากไหนมึงก็ไปแล้วเนี่ยนะ อารมณ์ค้างอย่างนี้ยังมีอยู่ มันจะกลับเข้ามา ดังนั้น พรรคเพื่อไทยเนี่ย วันนี้เนี่ย จะต้องเลิกเกรงใจไอ้ยุทธได้แล้ว อะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงต้องพูดครับ ก็มึงอยู่มาเก้าปีนี่ นะครับ ก็เพื่อสิบปีแล้ว ตั้งแต่การรัฐประหารครั้งก่อนสี่เก้าจนมาถึงมึงเมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ย ได้สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเมืองขนาดไหนไม่ใช่อยู่ๆวันนี้มันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาหลาย แต่ที่มึงทำกันมาเนี่ยแล้วก็วางโครงสร้างขัดขวางไม่ให้ ฝ่ายประชาธิปไตยเดินหน้าได้ ตั้งแต่พอตั้งรัฐบาลเสร็จมันก็ขัดขวางมาตลอดไอ้องค์กรอิสระ ฝ่ายประชาธิปไตยก็ต้องยอมทนต้องอดทนสู้กับมัน การตอบกระทู้ ของรองนายกรัฐมนตรี พิชัยนะครับ เมื่อ วันพุธพฤหัสวันพุธสินะ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยจำเป็นที่จะต้องเป็นแบบ ต้องพูดความจริงให้ประชาชนดู คุณพิชัยรองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้บอกว่า ตอบกระทู้สดว่า พรรคก้าวไกลเขาถามว่า จี ดี พี ของไทยต่ำสุดในอาเซียนนี้ ท่านก็บอกว่า ผลทางเศรษฐกิจ นี้ คือดอกผลของสิบปีที่ผ่านมา เพราะยอดเพราะตลอดสิบปีที่ผ่านมา จี ดี พี โตเฉลี่ยแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ก่อนสิบปี จี ดี พี โตมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอด นี่ตอบกระทู้ถามในสภา อันนี้มันคือความจริง แต่แน่นอนครับ เขาก็ปัดที่จะเล่นงาน แล้วปัญหาการต่อสู้เช่นนี้เนี่ยผมว่า ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะต้องมันตั้งหน้าตั้งตาทิ่มแทง พรรคไอยุทธไม่ใช่ แต่ว่าต้องตอบความจริง นี่ก็เป็นอีกความจริงหนึ่งครับ ที่วันที่ไอยุทธมันยึดอำนาจแล้วก็ยัดข้อหาคดีเรื่องทุจริตสารพัดอย่าง ให้กับรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ในวันนั้นเนี่ย นี่เป็นกรณีของ เอ่อคุณกิติรัตน์ณระนองที่เจอคดีเข้าไปเหมือนกัน หาว่ามีการทุจริต เรื่องบูล็อก ที่ขายข้าวให้แก่ อินโดนีเซียศาลก็ยกฟ้อง ท่านเห็นนะ ดังนั้นวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนี่ วิกฤตวันนี้ที่ยังเป็นผลต่อเนื่องและ ลูกสมุนของเผด็จการทั้งหลายในโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นไอ้ ไอ้เจ้าเศรษฐพุทธแบงค์ชาติรวมตลอดถึง ออองค์กร ต่างๆที่มันตั้งขึ้นมาองค์กรอิสระนี่มันเตะสกัดหมดท่านก็ทราบแล้วอันนี้ไม่ต้องมาพูดกันอีก มันยิ่งทำให้การแก้ปัญหายากขึ้น นอกจากปัญหาที่สะสมมาแล้วก็ ยังทำให้กระบวนการแก้ไขก็ยิ่งยากขึ้น ผลร้ายมันก็เกิดขึ้นกับบ้านเมืองแต่ว่ามันมาสร้างบอก ผลงานนี้เออไม่สามารถจะแก้เศรษฐกิจได้สู้ประยุทธ์ไม่ได้ผมบอกแหมไอ้นี่ ไอ้นี่นะครับเป็นผลจาก การสร้างการปั่นข่าวสร้างกระแสขึ้นมา แล้วไม่ใช่เท่านั้นครับ กระแสขวาจัดนี้ ยังไปถึงขนาด จะยุให้เกิดการรัฐประหาร เพื่อจะล้มรัฐบาลนี้แล้วสถาปนา ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ขึ้นโอ้โหไปไกลถึงขนาดนั้น เรื่องนี้มีหลักฐานครับผมก็ฟังผมเห็นข่าวมาหลายวันแล้ว แต่เอาเถอะครับก็ดีเหมือนกันก็อ้างมาจากอาจารย์สมศักดิ์นี่ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่า นายเทิดศักดิ์ นะครับ เจียมกิจวัฒนากำลังโปรโมทเสียงเรียกร้องของคนบางส่วน ให้ถวายอำนาจคืนให้ในหลวง นะครับ ท่านบอกว่าตามความจริงดอกเตอร์นิวก็เคยเสนอเช่นนี้ ไอ้เจ้าวิ สถาบันวิถีไทยเนี่ยก็เสนอคือเสนอให้ เอาอำนาจคืนในหลวงเลย ไอ้นี่มันยิ่งกว่าเอาไอ้ยุทธกลับมาอีกนะแต่มันเป็นกระแสอันเดียวกันคือล้มรัฐบาลนี้ ไอ้จตุพรก็เตรียมอีก จะนัดชุมนุมกัน ชุมนุมที่จะขับไล่รัฐบาลเอาเลยครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราเห็นว่า หลังยี่สิบแปดกรกฎาคมหลังเสร็จสิ้น วันมหามงคล คือวันเกิดรัชกาลที่สิบแล้วเนี่ยสถานการณ์ต่างๆมันจะประดังเข้ามา ดังนั้น ศาลรัฐธรรมนูญที่จะตัดสิน คดีก้าวไกลตัดสินคดีถอดถอนเศรษฐา ก็เป็นเรื่องใจหายใจคว่ำยังต้องประเมินกันอย่างใกล้ชิดและเกาะติดกัน แต่ขณะนี้ความฝัน ผมไม่ได้บอกว่าความจริงนะครับ เป็นความฝันของไอ้ยุทธ เป็นความฝันของไอ้แดงนี่กำลังปั่นกระแสนี้ขึ้นมาเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายขวาจัดขึ้น ในโครงสร้างของสภา ที่เหมือนกับปีหกสองที่เขาพยายามจะบีบ หลังจากการยุบสภาอายุพรรคแล้วเนี่ยจะให้มันออกมาในแนวนั้น ไอ้เจ้า คนที่อาจารย์สมศักดิ์อ้างอิงนี้ ก็คือกลุ่มขวาจัดที่เชียงใหม่ แหมเดี๋ยวมันมีข้อความเนี่ยอ่านแล้วก็ ผมชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบ ชอบให้เสนอกันตรงๆคือจัดระบบให้มันเป็นเรื่องเป็นราวให้มันตรงไปตรงมาไม่ต้อง ลัดพันลึกสักทีครับเอาลัดพันตื้นดีกว่าให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ข้าพระพุทธเจ้าขอยื่นถวายฎีกานำคืนพระราชอำนาจ แด่องค์เจ้าเหนือหัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบเพราะไม่อาจที่จะอยู่ร่วมกับรัฐบาลปัจจุบันที่ลุแก่อำนาจความยุติธรรมล้มเหลวตบัดสัตว์และไม่มีธรรมภิบาลขอพระองค์ทรงพระเจริญ แม่มึงก็ว่ากันไปของมึงนะ <laughs> เออ บ้านเมืองก็ต้องหาทางแก้ไขตามครรลองระบบประชาธิปไตยแต่มันมันก็จะล้ม ในขณะเดียวกันอีกสายหนึ่งก็ปั่นบอกว่า เศรษฐกิจมันเดินไม่ได้มันจะเดินได้ยังไงมึงก็ทำกันอย่างนี้นี่ นะครับ อันนี้อีกคนหนึ่ง นะครับผมไม่ต้องเอ่ยชื่อละ จากท็อปนิว เราคนไทยรักชาติ แท้จริง คงต้องรวมตัวกันทั้งประเทศเพื่อถวายพระราชอำนาจคืนพระเจ้าอยู่หัว แล้วเจ้าข้าเอ๋ยว่าอย่างไรครับนี่ครับ เกิดการกระแสการเรียกร้อง เรียกร้องให้ถวายอำนาจคืนเรียกร้อง ให้ เปลี่ยนตัวนายกโดยอ้างว่าไอ้ยุทธดีกว่าเศรษฐาบอกเอาเลยอันนี้มันเป็นกระแสเดียวกัน ดังนั้นสภาพการเช่นนี้ ทำให้เราเห็นชัดว่า มีการตระเตรียมกัน เป็นความฝันเป็นความกระสันของฝ่ายขวาจัด ที่คิดว่าจะดำเนินการได้ ผมก็บอกท่านนะครับว่าสถานการณ์หนึ่งหนึ่ง สังคมเวลามันจะเคลื่อนตัวไปนี้บางทีเราคาดการณ์ไม่เห็น เพียงแต่เราประเมินสถานการณ์ไว้ที่ผมบอกว่า พี่น้องประชาชนทั้งด้อมส้มด้อมแดงเนี่ยอย่าทะเลาะกันสส พรรคก้าวไกลและสสเพื่อไทย ก็อย่าสายตาสั้นทางการเมือง ในการปะทะกัน ให้มัน เข้าเนื้อถึงประชาชนจนกระทั่งประชาชนแตกแยกความสามัคคีกัน แต่ถ้าท่านจะ ว่ากล่าวกันในระบบรัฐสภาเป็นหน้าที่ของท่านนั้นเป็นเรื่องปกติ พรรคก้าวไกลจะตั้งกระทู้จะตั้งญัตติตรวจสอบรัฐบาลเศรษฐามันต้องทำครับไม่ทำไม่ได้ รัฐบาลเศรษฐาไม่ใช่ว่าทำถูกทุกเรื่อง แต่อันไหนที่ไม่ถูกหรือว่าสงสัยว่าไม่ถูกท่านก็ทำ แต่ว่าอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้เกิดการเกลียดชังกัน นั่นก็คืออย่าทำนอกหน้าที่ อันนี้ต้องรักษาไว้ เพราะว่าถ้า สถานการณ์มันเกิดแปรเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกมีการยุบพรรคมีการดูด มีการ สสงูเห่าเขาดูดเพื่อเขาจะสร้างสัดส่วนใหม่อะไรต่างๆนี้ ถึงตรงนั้นเนี่ย ฝ่ายขวาจัดก็จะต้องใส่ต้นทุนเข้ามาด้วย นั่นก็คือ ต้นทุนของเงิน ต้นทุนของสถานการณ์ ที่จะทำให้สถานการณ์ พัฒนาเป็นฝักเป็นฝ่ายอย่างชัดเจน ซึ่ง ไม่แน่ครับอาจอาจจะดีก็ได้ จะทำให้สถานการณ์นั้น มันคลี่คลายกระตุ้นการคลี่คลายตัวได้เร็วขึ้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไร นี่คือข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยในการประเมินสถานการณ์อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ